อย่าสิไลลืมก้ำบ้านเก่าดอกเรือนตน อย่าเป็นคนลืมฮอยย่างไปดอกเคยก้าว อย่าลืมคาวที่เคยได้ดอมดินดอกนำท่ง อย่าไปหลงถิ่นฟ้าหาส้นไม้คอน สวัสดีพี่น้องท้องทุ่งคุณลุงแม่ป้าอาวอาทุกครับมื้อนี้ สิพามาตลาดบ้านดู่ครับ ตลาดใหม่บ้านดู่ครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่แหละครับ ไปเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายครับ ตลาดตอนเช้าสีสวยแน่เลยล่ะ คนไทยตื่นสวย <laughs> เข้ามาที่แรกก็สิมาพ้อร้านแรกอยู่ขายหยังล่ะแม่
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ครับน้ำเต้าหู้
แล้วก็ธัญพืช
ครับเพื่อสุขภาพเนาะอาหารเพื่อสุขภาพ
จ้าอาหารเพื่อสุขภาพ
นี่เด้อเข้ามาพ้อร้านแรกเนี่ยมาอุดหนุนยายเพิ่นนะครับเด้อ <laughs> ตลาดใหม่บ้านดู่เฮานี่แหละครับ
จากตลาดใหม่บ้านดู
มาอีกหน่อยก็สิเป็นบักนาวครับบักนาว
เออบักนาวลูกละ5 บาท5 บาทแป้นพิจิตร
แนวขมๆก็มี แนวส้มๆก็มี
อืม
อาหารชั้นสูงแม่เป้ง <laughs> ไข่มดแดงจานละเท่าใดล่ะแม่
จานละ100ค่ะ
จานละ100ว่าซั่นบ่ต้องไปแหย่ให้มดขบยากมาเอานำอีแม่นี่อยู่ตลาดบ้านดู่นี่ครับ แม่เป้งก็จานละ100บ่แม่
บ่50
แม่เป้ง50ว่าซั่น <laughs>
นาวหน่วยละ5 บาทเด้อค่ะเด้อหลาย
บักเขือหน่วยใหญ่หมากอิหยังนี่แม่
น้ำจ้ะ
บักงาม บักเขือ บักม่วง บักแข้ง บักม่วงขายจั่งใดล่ะแม่นี่
พวงละ20จ้ะ
พวงละ20ข้าวโพด ส้มปลา มีฮอดของป่าน้ำยานาง <laughs> ดอกบักอือผักอีตู่ หลายครับสินค้าทางการเกษตร บักบวบครับ บักบวบหอม เป็นตาอ่อมใส่กบแซ่บแท้เนาะ กล่องละจักบาทล่ะครับบักบวบ
ละ10 บาท20 บาทจ้า
กล่องละ10 บาท20 บาท มาแต่บ้านไหนนี่ครับมาขายของ
พระแก้วจ้ะ
บ้านไหนเกาะ
มันพระแก้ว
ผาแก้ว
จ้ะ
ผาแก้วทางไปตาลสุมนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม บักแข้งก็มีครับ แนวเผ็ดๆบักพริก รับประกันความเผ็ด เพิ่นให้ชิมฟรีอยู่บ่ครับบักพริก
ซิมค่ะซิมโลดจ้า
<laughs> ใครอยากชิมก็ชิมเด้อครับบักพริก มาทางนี้ก็สิเป็นบักนาวบักพริก เห็ดฟางก็มี ผู้ให้การสนับสนุน <laughs> ได้หยังล่ะครับไปกิน
โอ้ยหลายอย่างค่ะ
หอยต้นเนี่ยเต้นแนวอยู่แนวกิน <laughs> ครับผม
ค่ะของถูกนำ ของถูกตลาดนี้ของถูก
เพิ่นว่าของถูกครับตลาดนี้ นาว ผักสุภาพ
นะ
ผักขา
เออพ่อขาเอา
เว้าม่วนเด้อผักอันนี้
อืมบอกมวน
ว่าแต่เอิ้นก็ขาโลด
ขาโหลด
ผักกะเพรา อันนี้ผักหยังเกาะครับนี่
อันนี้ใบมุ่ง
ใบม่วง
ใบมุ่ง
ใส่ต้มอึ่งเด้เนาะครับเนาะ
แมนนี่ผักกระโดนกินกับลาบปลาสูตร
ผักกระโดน ผักกระโดนน้ำ ผักคุณเลิศ
เออผัดขึ้นเลย
<laughs> ผักชีผักหอมเปรย์
ผู้ใดมาลากกันนี่
ธุรกิจการบินครับ แมงจีนูน อีซ้อน อีซ้อนนี่สั่งตรงมาจากเกาหลีครับผม แมงจีซ้อนเนาะแม่เนาะ <laughs> ผักหวานก็มี เขียด เขียดชิงนิ่ง หนู นกเป็ด ปลา ของกินของอยากบ่อึดบ่อยากครับผม ธุรกิจการบิน ถุงจักบาทละครับนี่ผักอัน แมงจีนูน ถุงจักบาทบ่แม่ ผักขี้เหล็กก็มีครับ ไข่มดแดง แมงตับเต่า ปลาแห้ง ปลาแก้ว มีฮอดน่องงัวบ่ครับ หลายอีหลีครับของกินของอยาก เต่าครับ เอาไปปล่อย เห็ดฟางโลละ100แม่ค้าผู้เฮ็ดเพิ่นเวิน
เออ
<laughs>
แม่น
ผักติ้ว
ถูกใจอะล่ะหันจะว่าแนวน่ะหาหลายๆทั้งว่าหย่องแม่ค้าปานน่ะ
<laughs> แม่ค้าบ่มักญ้องปานใดเนาะ <laughs> ผักติ้วครับกำลังออก
อาม่าเท่านั้นไปทราบมา
จากป่าสู่เมือง เพิ่นเอามาเข้ามาขายในเมืองอุบลขายจั่งใดล่ะแม่ผักติ้วนี่
ผักติ๋วจานละ10 บาท
จานละ10 บาท บ่ต้องไปต่อยไปปีนยาก มาเอาอยู่ตลาดบ้านดู่นี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ก็ได้ดอกก่อน
ปลาเลาก็มี อันนี้ปลาหยังแม่
ปลาหอยปลามวน
ปลามาจากแม่น้ำมูลนะครับเด้อ
แม่นอยากไปรถออก
คั่วขี้ให้พร้อมบ่ต้องไปคั่วยาก
คั่วแล้วก็จ้าขี่บ่มีตดกินบ่ได้
นั่นบักหุ่งเพิ่นก็ยำไปให้เลย บ่ต้องไปฝานไปยำยาก หุ่งเทิม สินค้าการเกษตรครับผักนางอ่างหญ้า
ผักกาดหางหยาเลือกได้ละเลือกได้ละ มีหลายอย่างค่ะ
ครับ ขายจั่งใดล่ะแม่ผักนี่
มัดละ5 บาท10 บาทลูกหลามัดน้อยก็เลือกเอามัดใหญ่ก็เลือกเอา
อืม อืม
มัดน้อย5มัดใหญ่10ลูกเลือกเลยจ้า
อืม แล้วแต่สิมักน้อยมักใหญ่
แล้วจะสิมักน้อยมักใหญ่แม่เฮ็ดให้ได้เบิดลูกหลา
ครับหรือสิเอาปลาตัวใหญ่ๆไปกินปลาหยังนี่แม่
ค่ะ ปลาตัวใหญ่ปลาเปื้องค่ะ
เอาอึ่ง
เอาบ่ ปลาเปื้องนั่นหูหลำเห็นบ่
ผักชีไทยก็มีบักถั่วก็มี
มีเบิดตัวแนวลูก
ปลานิลใหญ่ก็มี
ค่ะปลาเปื้องใหญ่ปลานิ่ใหญ่
มาหม้องเดียวครบซุอย่าง
ผักหวานผักสมมีเบิดจ้า
<laughs>
เลือกเลยค่ะ
มีฮอดผักหวานผักส้มอีแม่เลาว่า
ว่าบักแตง ค่ะ
หลายอย่างหลายแนว
ผักกาดผักกระจอนมีเบิดทุกอย่างลูก
สินค้าทางการเกษตรครับบักแข้ง บักกอก บักหูด หน่อไม้ส้มบักแข้งถุงบักใหญ่ ถุงจักบาทครับบักแข้งนี่แม่
ถุงละ70 บาท
ถุงละ70 บาทครับ บ่ต้องไปปลูกบ่ต้องไปรดน้ำยากมาเอาอยู่ตลาดบ้านดู่นี่ครับ
แม่นมาอยู่ตลาดแกะให้พร้อม
แกะให้พร้อม
ไปหอกระเทลงโลด
ทางนี้เพิ่นก็สิมีบักหอยเพิ่นต้มแล้ว
หอยสลีเฮ็ดตำบักหุ่ง
ซอยให้แล้วใส่ตำบักหุ่ง ข่าอ่อน หน่อไม้ส้มกะปูดอง หน่อไม้ดอง
หน่อไม้จะตำบักหุ่งบ่ได้ดอง
บ่ได้ดองบ่แม่
บ่
กล้วยตานีก็มี ปลายหวีเหี่ยว <laughs> บักกะถินก็มี
นี่มาทุกสิ่งทุกอย่างมาซื้อเอาแน่ตลาดบ้านดูนี่
แม่นมาซื้อเอาอยู่ตลาดบ้านดู่นี่เนาะแม่เนาะ
ซื้อนำแม่ยายสายนี่
แม่ยายสายนี่เนาะครับเนาะ
แม่ยายสายปูดอง
แม่ยายสายปูดองว่าซั่น <laughs> บ่ได้ขายอยู่บ่ล่ะแม่
ขายซุมื้อนี่ละพอได้ขายอยู่ขายให้พวกขายกับตำบักหุ่งนี่ละ
อืม อืมพอได้จับพอได้บายอยู่เนาะ
แม่น
ครับเพิ่นกำลังซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ครับ เพิ่นซื้อปลาแห้ง
เป็นอิหยังคือซื้อแต่ละคนแต่ก็มาซื้อน้ำข่อยข่อย
<laughs> ทางพุ่นก็จ่มแล้วบ่ซื้อนำเพิ่น <laughs> ผักขี้เหล็กครับผักขี้เหล็กสตรอเบอรี่ บวบครับบักบวบ กองละ10บ่ครับบักบวบนี่
แม่นจ้า
แม่ค้า
10 บาทจ้า
<laughs> บักเขือเทิงยาวเทิงโค้ง
เออแม่นทั้งใหญ่ทั้งยาว
เทิงใหญ่เทิงยาว
ขาวทั้งดอก
ผักขี้เหล็ก แม่ค้าก็ตากแดดอยู่เนี่ยบ่แดดปานใดหรอก <laughs> เราอยู่ห่มอยู่ ผักคะน้ากำละ10อันผักหยังโอ้หลงชื่อมันอีกแล้วนี่
ใบมะม่วง
ใบบักม่วง มัดละจักบาทล่ะครับใบบักม่วง
มาละหา
มัดละ5เรากำลัง นั่งกินหัวปลาทูอยู่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บให้กินนำแหน่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ กินแต่ผู้เดียวแล้วบ่เอิ้นหมู่โอ๊ย
ถัดมานี่ก็บักงูเหี่ยว
บักงูเงี้ยวครับ มัดละ 10 บาท
นั่นสายเดียวกัน ไอ้เขียวนั่นน้ำมัน
อัน กระเทียมเสียบไว้ให้พร้อม
แม่น 10 บาท
ข้าวคั่ว บ่ต้องไปดังไฟคั่วยากเนาะอยู่นี่
แม่น บ่ต้องไปใส่เมียคั่ว
แม่น มีแต่เมียน่ะใส่คั่ว
นี่
<laughs>
อ้าย
ปล่อยเขาเมือเพิ่นเด้อตัวนี้ มาสวยโพด ปลาคอครับ ปลาคอ โลจักบาทแล้วครับ ปลาคอ
ไอ้ตัวนี้ 80 บาทค่ะ
อันนี้โล
โลละ 100
ปลาเลี้ยงบ่ครับ หรือปลาสาน่ะ ปลาหน้า ปลาสาเนาะ เพิ่นมาเอาอยู่นี่นะครับ เพิ่นคั่วขี้พร้อม คั่วเกล็ดนี่พร้อม พร้อมต้ม เอาไปเดี๋ยวพร้อมต้ม พร้อมอ่อม แกงใส่บักบวบไปซั่นล่ะ ตลาดบ้านดู่นะครับ มาอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นนะครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นบรรยากาศการซื้อการขายตลาดบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คนขายก็คึก คนซื้อบ่ค่อยคึกปานใด เพราะว่ามันสวยแล้ว เป็นตลาดเริ่มไวแน่แล้วครับ ผมนี่แหละมาสวย หลังจากเพิ่นมาค้ามาขายแล้ว ขายของขาดแล้ว เพิ่นก็ขึ้นรถโดยสารเมือครับผม ขบวนตาลสุมพิบูลโขงเจียมครับ อันนี้คือรถโดยสารนะครับ ไปฮอดโขงเจียมพุ่นครับ